スタンドアップヴァンガード。
สวัสดีครับ พบกับช่อง TR Vanguard อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กันช่วง TR Decklist ครับผม วันนี้อยู่กับ Decklist ของ Oracle ทิมแทงครับผม ก็มีคนขอมากันเยอะมาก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 เลยครับผมสำหรับทางด้านของ clan Oracle ทิมแทงครับว่าแอดมินเว็บใส่เป็นทางด้านของตัวอะไรบ้างครับผมก่อนที่เราจะไปดูว่าผมใส่อะไรบ้าง ผมเคยทำ decklist มาให้แล้วครับผมสำหรับทางด้านของสายเก่านะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ครับผม อาจจะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกับช่วงต่อไปเลย ก็มาอยู่กับ โปรไฟล์ครับผม decklist โปรไฟล์ของแอดมินวีเครับผมก็ จะมีทางด้านของคีย์ครับผมใส่ 8 เลยครับผม แล้วก็ใส่ดอ4ครับผมฮิว4นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับผม decklist ของ trigger ของแอดมินวีเครับผม และตัวที่ขาดไปไม่ได้เลยครับสำหรับทางด้านของเกรด1ครับผมอย่างทางด้านของเทพธิดาจันเซียวซึคุโยมิครับผมใส่อัดกันไปเลยครับผม4ใบครับผมใส่ไปเลย4ใบครับผมแล้วก็คอเล่เมกัสครับผมอีก4ใบครับผมแล้วก็ใส่เจมินี่อีก2ครับแล้วก็น้องกระต่ายขาวแห่งฮินาบะครับผมอีก2ครับผมตัวเนี้ยสำคัญมากเวลาเล่นผมบอกเลย พยายามจั่วให้ได้นะครับ มันจะสามารถทำให้เราใช้ combo อีก turn ต่อไปได้เลยครับผมเวลาเล่นตัวนี้นะ แล้วก็พยายามอย่าลืมใช้กันนะผม เดี๋ยวเราไปเอาเกรด2กันต่อเลยครับ ต่อไปครับเป็นเกรด2ครับผม ผมใส่เป็นทางด้านของเทพธิดาจันเซียวครึ่งดวงครับผมซึคุโยมิครับผม ใส่ตัวนี้ครับผม แล้วก็ใส่ทางด้านของเรดแทงเกิลนะครับผมเมกัสครับ3แล้วก็โพมิดอเตอร์นะครับผมใส่4ครับเอาไว้กันพวกยิงครับผมหรือจะใส่เป็นตัวอื่นแทนก็ได้นะครับแทนโพมิดอเตอร์ตัวนี้ก็ได้ครับผม จะใส่ประมาณนี้ครับผมเกรด2นะครับ ต่อไปจะเป็นทางด้านของเกรด3ครับผมเกรด3ผมใส่เป็นทางด้านของ เทพธิดาจันเพนนะครับผมซึคุโยมิครับผมใส่ไปทางด้านของ4ใบเลยตอนนี้คีย์หลักนะผมต้องใส่4อยู่แล้ว แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของ CEO อามาเทราสึนะครับผมเอาไว้กัน ซึคุโยมิไม่ขึ้นครับสามารถเล่นตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเอาไว้เล่นข้างก็ได้เพราะ deck นี้เปิดเก่งครับผม deck นี้สามารถปั๊ม stack พลังได้เรื่อยๆครับผมแล้วก็ใส่เป็น Imperial Daughter ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยตัวปิดเกมเราครับผมควรจะใส่ไว้สัก2ใบครับผมหรือจะใส่3ก็ได้แล้วแต่เราครับผมหรือจะใส่4เลยก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นน้องกวางเรนเดียร์ครับผม ขาดไปไม่ได้เลยตัวปิดเกมที่แท้ true ครับผมเอาไว้เล่นกับน้อง Imperial Daughter ครับพยายามจัดสรรในการเล่นดีๆนะผมวาง combo บนมือไว้ดีๆนะครับ แล้วเราจะไปอธิบายการเล่นของ deck นี้กันเลยก็มากันที่วิธีการเล่นนะผม deck นี้ครับผมเวลาเล่นนะครับ พยายามให้น้อง ซึคุโยมินะครับอยู่บนมือให้ได้นะครับเวลาเล่นหรือจะไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าบางคนก็สอบถามเข้ามาว่าพี่ครับแล้วถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นแล้วเราจะเล่นยังไงดีครับผมหรือว่าตัวนี้ขึ้นแต่เกรด2ไม่ขึ้นเราจะเล่นยังไงครับผมเดี๋ยวเราจะไปบอกวิธีการให้นะครับผมเวลาเล่นนะครับปกติแล้วเล่นปุ๊บตัวนี้ขึ้นจั่ว turn ต่อไปจั่วเดี๋ยวผมเปิด5ใบนะครับผมหาทางด้านของ คนนี้ครับผมถูกไหมถ้าสมมุติเราเจอนะครับเราก็เอาขึ้นมือเนาะอีก4ใบเราสามารถ เรียงไว้ใต้กองได้นะครับผมเรียงตามความเหมาะสมที่เราจะจัดเรียง combo ได้เลยครับผม แล้วก็เราสามารถทิ้งคนนี้ครับผม แต่ต้องบังคับทิ้ง1ใบนะถึงจะ ride ได้นะผมหรือจะถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ก็ทิ้ง1ใบแล้วก็ ride ปกติครับสมมุติผมทิ้งคนนี้ ทิ้งคนนี้ ride คนนี้ ride ปุ๊บก็ปกติครับผมอันนี้คือกรณีที่ไม่มีเกรด2นะครับแต่ถ้ามีเกรด2นะครับผมเราจะทิ้งคนนี้ครับผมแล้วก็สามารถ ride ได้เลยครับผม แล้วตัวนี้จะบวก 3,000 เวลาตีเพราะมีทางด้านของซึคุโยมิเกรด1อยู่ใน soul ครับผมสามารถยืน rear ได้นะครับตี12เหมือนกัน โอเคครับแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะผมยันเกรด3ครับผม หรือเราจะต้นเกมเกรด2นี้เราจะอะไรลงไปแห่เขาก็ได้นะครับอยู่ที่เราคิดไว้นะผมแล้วต่อไปเป็นเกรด3นะครับผมเราจะจั่วกันปกติครับจั่วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเกรด2เหมือนเกรด1ที่ผมบอกเมื่อกี้เลยถ้าไม่มีก็ทิ้งใบอื่นแล้วก็ ride ตัวที่ไม่ใช่ตัวมันก็ได้นะครับผมหรือจะ ride CO ก็ได้หรือถ้ามีจริงๆก็ ride ไปตามสายตรงสายได้เลยครับผมเวลาเล่นนะครับ ควรจะมีน้องกระต่ายอยู่บนมือนะ1ตัวแล้วก็ซึโคโยมิ1ใบนะผมเวลาเล่น turn ต่อไปสมมุติเราไม่มีทางด้านของเกรด3คนนี้อยู่นะครับผมถ้าเรามีก็จะได้ soul 3ใบเนาะจะตรงตาม concept ของ skill card นะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับผมสมมุติเรามีเป็นตัวอื่นแทนนะครับตัวนี้ครับสามารถ ช่วยไว้ได้เยอะครับสมมุติเรามีทางด้านของเกรด1คนนี้แล้วครับผม เราสามารถเล่นกับตัวนี้ boost เสร็จปุ๊บคนนี้บอกว่าเมื่อ boost เสร็จเราสามารถเอา1ใบในมือครับเข้า soul ได้ก็เอาพยายามเอาจันเพนจันเซียวซึคุโยมิที่เป็นชื่อซึคุโยมิครับอะไรก็ได้เกรด1เกรด2เกรด3อะไรก็ได้ผมสามารถเข้าไปใน soul ได้ผมเอาจริงๆเอาไว้เล่นกับ กวางก็ได้นะเวลาเกรด3บนมือเยอะแล้วก็เกรด3เข้าครับผมแล้วก็จั่วพยายามปั๊ม3ใน soul เล่นกับกวางอะไรก็ได้มันเล่นตัวนี้มันมีประโยชน์เยอะมากควรจะใส่ไว้ใน deck นะผม ถ้ากรณีอย่างนี้ครับผมเป็นเกรด3ใช่ไหมเราก็ตีอะไรเรียบร้อยเอาตัวนี้เข้า soul ครับผมเข้า soul เสร็จปุ๊บ turn ต่อไปครับ เรามี skill combo แล้วเราก็จะตั้งบอร์ดพยายามแห่ครับผมเล่น deck นี้ก็ควรแห่ให้ ควรจะแห่ก็ได้หรือไม่แห่ก็ได้เลยแต่เป็นแอดมิน WeWave แอดมิน WeWave จะเล่นให้เป็น Paladin ครับผมไม่ว่าจะจับ deck อะไรก็จะเป็น Paladin เสมอครับผมอย่าง Oracle ก็จะเป็น Oracle Paladin ครับผมเวลาเล่นพวกผมก็จะแห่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 ไปเลยครับอย่าไปหยอกอย่าไปกลัวครับผมยกเว้นอยู่ clan เดียวคือนารุคามิครับผมพยายาม เล่นแล้ว พยายามเช็คมูใส่เขาครับผมเวลาเจอนะแต่อาจจะยากสำหรับบางคนนะครับผมเวลาเล่น พยายามเปิด top ดูเรื่อยๆอ่ะแค่เจอนารุครับผมเพราะว่า deck ผมก็ใส่เป็นทางด้านของเปิด top ก็เยอะแล้วก็พยายามใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะผมเวลาเล่น มาถึงเวลาเล่นแล้วหมดเวลาโมแล้วผม ก็พยายามเล่นตัวนี้ครับไปเรื่อยๆมียัดเกรด3 ride ครับผมบนมือมีกวางนะผมกดเทคกวางเปิดสมมุติดวงดีมากครับเปิดเจอ7ใบเลยนี่สมมุตินะครับ เปิดเจอ7ใบหู ดวงดีเกินนะครับผม เอา4ใบเรียง ไม่4ใบเรียงนะจำผิดอีกแล้วครับผมก็เอาเทคกวางครับกดเทคให้เรียบร้อยนะ soul blast เกรด3อะไรก็ว่ากันไปครับผมแล้วก็เปิด7ใบนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับผมพอเปิด7ใบมานะครับเราก็ โชว์ให้คู่แข่งดูว่าเจอคีย์2ใบนะครับผมแล้วนี้ก็ให้เขาเรียงให้เขาตัดอะไรก็เรื่องของแต่เขาครับผมแล้วก็ไว้ใต้กองแล้วก็2ใบนี้ไป top บนนะครับผมทุกตัวจะบวก 10,000 combo ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ soul blast text ของImperial Daughter ครับผม soul blast อะไรก็ได้ครับบวกพลังให้ข้างหนึ่งอาจจะบวกให้ข้างนี้ก็ได้อะไรยังไงก็ได้ครับผม แล้วก็ตีครับผมโป๊ะ อีกฝั่งแน่ๆบังคับแน่ๆคือ PG ถ้าคุณไม่มีมือแตกแน่นอนครับผม หรือจะเล่นกับตัวนี้ก็ได้ครับเล่นได้2ตัวเลยครับผมสำหรับกวางผมใส่เอามาไว้ปิดเกมกับ2ตัวนี้นะครับผม นี่2ตัวนี้ถ้าเล่นตัวนี้ก็จะกดดันนะผมเล่นตัวนี้กดดันกว่าครับบังคับแถวหน้าบวกอีก 10,000ครับผมก็ตีกันขี้แตกกันเลยทีเดียวครับไม่ขี้แตกกันนะครับผมจังหวะนี้ครับผมก็เช็คครับขี้ครับขี้ครับแถวหน้าบวกอีก 10,000 skill ของ จันเพนซึคุโยมิครับผมจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับผมเวลาการเล่นของ deck นี้ครับ พยายามปั๊มมือบ่อยๆก็ได้ครับหรืออยู่ที่จังหวะการเล่นเราจะเล่นยังไงเราก็ต้องคิดคำนวณดีๆนะผมเราเจอ deck นี้เราควรจะต้องเล่นยังไงอะไรยังไงครับผมแพ้หลักๆสำหรับแอดมิน WeWave ก็คือพวก Excel ทั่วไปนะ deck นี้ แต่ถ้าเราเช็คโมใส่เขาได้ก่อนอ่ะให้เขามี dam 5ก่อนแต่มันจะกดดันกว่าครับผม ถ้าเขาดวงดีก็เช็คคิว2ใบติดครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม แต่พยายามเล่นประมาณนี้ครับเวลาการเล่นครับ สไตล์การเล่น จะประมาณนี้ครับผมของแอดมิน WeWave นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูช่วงสรุปผลกันเลย ก็มาอยู่กันในช่วงสรุปผลของ clan ซึคุโยมิแล้วครับผมก็มองว่า deck นี้เก่งมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะเพราะว่าเป็น deck ที่สามารถเปิด top deck ดูได้เลี้ยงได้ครับผมเจอ trigger 2ใบนี่อีกฝั่งก็กัดมือแตกแล้วผมสำหรับคนที่ไม่มี PG นะครับผมก็มองว่าเป็น deck ที่ เก่งมากๆเลยครับผมสำหรับแอดมิน WeWave นะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเรา TR Vanguard ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับผม Monitor Card Shop เปิด Pre-order ของ VEB 07และ VEB 08ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 21 กันยายนนี้ครับผมก็จะมี clan อย่างทางด้านของคางเยโร่ครับผม แกนบู Dimension Police ลิงจ็อกเกอร์ โนวาเกรปเปอร์ แล้วก็อควาฟอร์ดครับผมจะมีทางด้านอยู่ 6 clan ครับผมก็ สำหรับของ VEB 0708 เดี๋ยวเราก็ จะมาทำให้นะครับภายในวันนั้นเลยนะครับผม2คลิปจะเป็น07กับ08เป็น TR เปิดกล่องนะครับผมโดยแอดมินคนไหนก็เดี๋ยวเรารอไปติดตามรับชมครับผม และวันต่อไปของการออกอากาศของ การเปิดกล่องนะครับผมวันต่อไปจะเป็นทางด้านของTR Fight ครับผม ก็แล้วเราไปรับชมกันครับของใหม่ว่าจะเป็นอะไรชนกับอะไรก็รอไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมขอขอบคุณ ร้าน Monitor Card Shop อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมผู้เป็นผู้สนับสนุนช่องเราอย่างเป็นทางการครับแล้วก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วผม บ๊ายบาย